สวัสดีครับบ่าวบอมคนมักรถครับ มาดูล็อกกี้ครับ บรรทุกไม้ยางพาราครับ ทอยมาใส่หัวลากครับ อันนี้10 ล้อ หัวลากเข้าไปรับในสวนไม่ได้นะครับ ทางแคบ ต้องเอา10 ล้อครับทอยมาใส่ ล็อกกี้ครับ รถเถ้าแก่มาจากขอนแก่นครับอำเภอกระนวน มารับซื้อไม้ยางพาราครับอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เถ้าแก่ขับเองเลยนะนี่10 ล้อครับล็อกกี้ โอ้หนักอยู่นะ ประมาณ 14-15 ตันครับ เดี๋ยวมาดู ดำลงเลยนะครับเนี่ย อิซูซุล็อกกี้ ประมาณจักตันนี่พ่อ 14-15 ตันได้อยู่เนาะ ตามกฎหมายไม่เกิน 25 ตันครับ10 ล้อ รวมน้ำหนักรถ ยกดำแล้วครับ โอ้เดินหน้าเลยเดินหน้าเลยโอ้หมดนะครับ เหลือท่อนหนึ่ง เหลือท่อนหนึ่งครับ โอ้ แน่นอนนะวะ เทเรียบร้อย ต้องเลี้ยงใหม่วะครับพ่อวันนี้ เลี้ยงใหม่บ่ โอ้ เลี้ยงใหม่ครับวันนี้ ใส่เวลาโดนบ่นี่เลี้ยงใหม่นี่ ใส่เวลาโดนบ่ครับ แป๊บเดียวเนาะ ไม่ค่อนข้างง่ายด้วยครับผม ประมาณ10 กว่าปีนะ ดูครับ อันนี้เป็นหัวลากครับ FUSO โอ้หัวลากจากอุดรชอทวีเนาะ กระบะพนัสนะ พนัส พนัสแอสเซมบลีจำกัดครับ กระบะตัวถัง ดูหัวลากครับ อู้ เพลาใหญ่นะ ยกอยู่ ยี่ห้ออะไรครับนี่ YORK อย่างใหญ่ มิชลินนะ กี่น็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดน็อต แปดน็อตครับ ใหญ่ยาว ใหญ่ยาวครับ บรรทุกไม้ยางพารา ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ หัวลากครับ ตัวถังตัวนี้ของพนัสครับ พนัส โอ้ ยางเรเดียนครับ <laughs> โอ้ หัวลาก มิตซูบิชิ FUSO หัวลาก FUSO อันนี้เครื่องจักแรงครับเนี่ย
อันนี้
สองเท่าไหร่
28 ครับ
280 บ่
28
280 แรงม้า เปลี่ยนหัวใหม่บ่ครับนี่ หัวนอกเนาะ หัวญี่ปุ่น เปลี่ยนหัวใหม่บ่ครับนี่ เถ้าแก่ จักบาท
ไอ้เขาเจ้าว่างเครื่อง เขาเจ้าว่างอัน มันมาแบบนี้เลยนะครับ
แม่นบ่ครับ เท่าไหร่ล่ะนี่
เป็นเครื่องฮีโน่ครับ
เครื่องฮีโน่บ่
เครื่องฮีโน่ EP 100
โอ้ เครื่องฮีโน่ EP 100 จักสูบ หกสูบ
หกสูบ
หกสูบ 285 แรงม้า
อยู่ในใบนะครับ
อยู่ในใบเนาะ ซื้อมาจักปีแล้วนี่
ถือว่าเป็น 10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วบ่ ซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมาล้านสาม
ล้านสาม เฉพาะตัวหรือว่าหมดชุดเลย โอ้ แม่ลูก
ล้านสาม
ครับ ถือว่า หัวดำนี่ก็มาจากนอกเลยเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้มาเฮ็ดสีอยู่ไทยเนาะ
แม่นก็มาว่างแบบนี้มาเลย
โอ้
เอ้าซื้อน้ำแข็งกับน้ำไหม
สุดยอด
น้ำขวดจ้ะ น้ำแข็งจ้ะ
EP 100 ฮีโน่
ซึ่งราคาดีอยู่ไปรถทุกเพลงเขา ร้านเดียวนั่นแล้ว อยากแห้ง
<laughs>
ไปร้านค้าอยู่ไหน
กระบะยังสวยครับนี่ ซื้อมาแม่ลูกครับล้านกว่า มันทุกอ้อยนะปกติ หลังจากหมดหน้าอ้อยก็มาวิ่ง บรรทุกไม้ยางพาราครับ ยาวมากเนี่ย ประมาณจักเมตรเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเกือบ20 เมตร ไม่น่าจะถึง20ครับประมาณ10กว่า มี สนิมกินครับนี่ ต้องหาสีมาทาด้วยนี่ ตอนนี้คนงานก็ <coughs> เลี้ยงใหม่ครับ ต้องเลี้ยงให้ตรงบ่พ่อเลี้ยงให้ตรงนะ รถคีบค่อยคีบง่าย <laughs>
เดี๋ยวเสียสถานการณ์ ตรงนี้ตรงนี้
ยางจักปีครับสวนนี้ครับ
เดี๋ยวครับ
ยางจักปี10กว่าได้ปะ
มู20กว่าอยู่วะ
ฮอด20อยู่บ่
ว่านจะถึง
แม่นบ่
เดี๋ยวมึงเหนือว่า
ครับ แกนดีเนาะ
ถ้าว่าสวนนี่ไม่พืชว่าอะไร
แม่นบ่
นะครับ ไม่คัดหลาย
ไม่ขัดหลายเนาะ
ครับ
อันนี้เหล็กยังเหล็กเกาะไม้ยางโดยเฉพาะอันบ่นี่
ครับเฮ็ดมาก่อยตะกี้มันบ่ค่อยมี
โอ้
ทีนี้มันจะเฮ็ดแล้วมัน ไหลแล้วกัน
โอ้ดึงขึ้นมาเลย
ครับ ดึงใส่แขนเลยอ่ะ
โอ้
กดกิ่งปั๊บเลย นี่ โอ้มันอยู่ยังไง โอ้ให้ น้ำคนมันกำลังฟองอยู่พอดอก ต้องเงาคนไหว
ยาวโพดมันจักเมตรละนี่10 กว่า
เอาให้ยาก
10 กว่าเมตรเลยเนาะ ยาว <laughs> ใช้รถไถฟอร์ดนะครับ6610นะ คีบไม้ ติดคีบไม้ใหม่ๆเลยบ่นี่ คีบขึ้นไม้เถอะ
ก็ถ้าที่
แม่นบ่โอ้
คีบนี่ก็10 กว่าปีแล้ว
แม่นบ่ครับ
17 ปี
17 ปี
แต่งไม่เสีย
โอ้แน่นอนแต่ว่าเฮ็ดสีได้ งามดีเว้ย
สงกรานต์หันเลยไปตกแต่งสี
โอ้เอาไปบ้านเพิ่นวะ
โอ้ยสงกรานต์
แม่นบ่ โอ้
สีเองเราก็สติ๊กเกอร์ร้อนเสีย
โอ้เฮ็ดสีได้งามครับ เป็นรถไหม้ไปเลยบ่นี่
แม่นตอนแรกมันเป็นสีแบบนั้นเหรอที่ว่าอยู่ทางใต้ทางนั้น
นี่นะ
ครับมันนั่นเก่าครับแล้ว
ตะกี้เป็นสีแบบนี้
สีมันเหมือนก้อนเลย
ครับ อันนี้ตัวท่วงเนาะ
ทางใต้
เป็นซ้ายมันบ่
ครับทางใต้
อันนี้ของขีบของเอียงครับนี่
กิษณะ
กิษณะเนาะ ขีบอ้อยพ่อมันบ่
คีบอ้อย
ขีบอ้อย ขีบได้ทุกอย่างแหละ
คีบอ้อยคีบไม้
ขีบไม่ เฮ็ดสีได้งามเด้อพ่นเองหวะ
เฮ็ดเองพ่นเอง
โอ้แน่นอนแหละ คันนี้17 ปีนะสภาพยังใหม่ๆเลยครับ โอ้เฮ็ดสีได้งาม มีไฟบ่ล่ะนี่ยามคืนมีเย็นบ่
เด้
<laughs> อาศัยไฟหลวง
ไฟหลวงนี่เด้
อยู่ไกลพอดีเลย
เดี๋ยวว่าเขาจะเขียนไว้สาธารณประโยชน์
<laughs> สาธารณประโยชน์โอ้ นี่ว่าเถียงหน้าตัวนี้ สุดจัดครับฟอร์ด6610นะ ทำสีคีบมาใหม่ครับสวยมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ